สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขู่สุขคนกับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมามื้อนี้ตำไส้ตันครับพี่น้องบ่ได้ตำให้พี่น้องเบิ่งนะครับตำมาเรียบร้อย สาวสีจัดให้พี่น้องฟ้าวฟังมันสิมืดก่อนมาใส่กับมะระขี้นกได้มาหลายเติบครับกับผักสุภาพผักขานี่เอามาแก้มนี่ฝูงบินตำมาเลยกับผักสลัดหน่อยหนึงกับผักซี่กับผักกาดห่อนะครับเอาบรรยากาศเขียวๆทั้งหลังมาฝากพี่ต่อน้องครับมื้อนี้ หน้ามองบ่าวท้าวเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหน้านะครับให้ใหญ่ๆเป่งน้ำนี่บ่น้ำฝนนะพี่น้องเป่งน้ำมันซ้ำเมือดสูบขึ้นมาจากลุ่มพุ่นละเป่งน้ำลงมานะครับเพราะว่ามันเหี่ยวไหลนะครับเอาเดี๋ยวก็งามเดี๋ยวทาเบิ่งบัดพุ่นละต้นเขาใหญ่ๆฮึๆมาแล้วเอามาพี่น้องมาบ่เว้าหลายอย่างห่างจวดน้ำบ่าวท้าวครับพี่น้องใส่ลวดกูนะอู้ตอนใหญ่ๆอืมอืมแซ่บจวดอยู่ตัวนี้อืมฝีมืออยู่อืมอันมาน้ำผักอันนี้ฝูงบินตำมาน้ำผักขาวมีแต่หนอนงามเลยพี่น้องนะโอ้ยใส่อันยุบใส่กับตำหุงครับมาเลยพี่น้องเด้ออื้อหือแกบ้านเพิ่นอ่อนบ่พาเลยไม่แก่แล้วอืมแขนเอาแบบนี้อืมเอาในมันออกพี่น้อง <laughs> อืมโอ้สุดนัวนัวอีเดียมื้อวานมันตำบักแตงสดนัวคือกันครับพี่น้องอืมใส่นัวๆคือกันตัวบ่เคยกินตำแตงจักเทื่ออันออกคลิปนี่แต่ว่าปกติก็โดนๆกินเทื่อครับส่วนมากตำหุ่ง มึง เอาหน่อยหน่อยมึง เนี่ย ป๊าดต้นจนในแดง อืม แดงก็สู้เบิ่ง บางคนเพิ่นว่ากินในมันเป็นพิษ บางคนเพิ่นว่ากินในมันเป็นยา แนวใดล่ะพี่น้อง <laughs> อืม ใส่ผักหลายๆมันกรอบดีพี่น้อง ถึงแต่รถ <laughs> มื้อนี้ได้มางามครับ ผักขา อยากปลูกไว้กินเองอยู่พี่น้องผักขาเนี่ยแต่ ผู้ที่นั่นน่ะปลูกบ่ใหญ่เด้บ่ได้บ่ได้กินพี่น้องมันบ่ใหญ่ เข้าหน่อยมือฮ้อนบ่หรือจั่งใด อืม แกก็กินแกงก่อน หืม อืมได้เหลือง เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้อง แนวมักมันก็หายากเลย นี่ทออันนี้มันเนี่ย เอ้า มันอยู่ยำกุดกุดเลยพี่น้อง เนาะ อืม คักคัก อืม กินข้าวว่ามันชกมวย อืมสดไผมาเนาะ มักสาวก็มักแต่คนสวยๆพุ่นน่ะ <laughs> แม่นบ่ เอ้าโอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ อ้างพี่อ้างน้องกัน อู้อันใหญ่ดีขนาด <coughs> โอ้ อืมอืม อืมอืม หวงเขา อืมลองมือผักกาดก่อน <laughs> บ่เอาแนวติดมาติดเพิ่นมีตัวเดียว อืม อืมมองขึ้นแน่นคักอ่ะ อืม แน่นเบิ่ง <laughs> อืม อืม ไปเถิด มะระแก่ อืม แก่กระจางนั่น อืม อ๋อ อืมกินแต่ผิวมันก็เป็นรสชาติหนึ่ง อืม เห็นเขาเจ้าขายหอยอันหยังก็เพิ่งหอยบิด สั่งมากินลองมือ มันจะเป็นจังได เคยกินแล้วล่ะครับรอบนึงแต่ว่า ลืมรสชาติแล้ว ประเภทหอยเนาะ แนวมัก อืม อืมอืม สงสัยไปเฮ็ดอัน บาปเฮ็ดกรรมไว้กับอันแมงวัน <laughs> ชาตินี้ มานำมาตลอด เป็นคู่ปรับกัน เป็นคู่กับปรับกันกับแมงวัน เฮือนชาติที่แล้วบ่าวท้าวเป็นแมงวันบ่ <laughs> อืม เอาสีไปใส่เนาะ อืม เพิ่นตำให้กินซื่อครับแต่ว่าเพิ่นบ่กินนำตัวนี้ แนวเพิ่นบ่ เพิ่นบ่เห็นเพิ่นกินจักเทื่อครับ อืม ไป <laughs> อืม อืมเข้าแขว เข้าแขวบ่าวท้าวแล้ว เอามาก็กัดกินบ่ได้พี่น้องว้าเธอก็พามาก่อน กินกินแต่หม่องผิวมัน อืม พี่น้อง หม่องนี้มัน กึบกึบดีแฮง อืม หาแนวออกก่อน <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องด้วย ข้าแขว แขวเริ่มห่างว่ะ อืม โลนึงเนี่ยพอดี พอดีตำขาบหนึ่งพี่น้อง งอก่อน เนี่ย แฮนเอา แต่ว่ามันซ้ำเลยพี่น้อง น้ำน้ำแตกตัวตัวเลย <laughs> อืม ผักอันนี้ก็บ่เบิด หลายหลาย ซื้อขึ้นมาหลายเติบพี่น้อง เนาะเอาไว้กินมื้อใหม่ เรียบร้อย แต่ว่ามาละบ่เบิดหน้ามาจน <laughs> เอามีตัวเดียวนี่แหละพี่น้องมื้อนี้กวนวนไปวนมาอยู่นะครับเพิ่นบ่มีหมู่เอากะเรียบร้อยครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตอนนี้ เวลาก็โอ้ค่ำค่อยจักสิว่าจักโมง บ่ได้เบิ่งนาฬิกาครับพี่น้องแต่ว่าค่ำเติบนะครับแสงแดดยังหลายนะครับบรรยากาศเขียวๆข้างหลังนี่ จังน้อยนี่ มองเห็นน้ำนี่มองเห็นน้ำมองมันว่างนี่ก็สิบ่มีเพราะหยัง ต้นเขามันเขียวมันสิบังนะครับ <laughs> บ่แม่นว่าต้นเขาสิเกิดได้พี่น้อง ต้นเขามันเขียวมันสิบังนะครับเอาเอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะฝนบ่ตกมานี่ประมาณสองอาทิตย์นะครับแต่ว่าน้ำที่เห็นนี่คือน้ำเปล่งจากซัมเมอร์ลงมาใส่เขานะครับย่านเขาตายนะครับเอากะไล่หมองไล่บอลนะครับฝนบ่ตกฝนบ่มาฮ้อนจากที่บ่าวท้าวอันอ่าไลฟ์สดนะครับใน Facebook Fanpage มื้อวานมื้อคืนวานนะครับพี่น้องว่าหลายหมองหลายบอลก็ฮ้อนฝนบ่ตกว่าซั่นนะครับหลายหมองก็ฝนตกทั้งส่วนมากสิเป็นโซนทางภาคใต้นะครับช่วงนี้เนาะก็เอาอดอดครับผมอดถ่าอดถ่า <laughs> ไปมากก็ลำบากนะครับเรื่องการกินการอยู่ก็ลำบากนะครับเพราะว่าหยังหนึ่งโควิดสองไอ้ลัมปีสกินบ่ว่าแต่กับงัวกับควายเด้อพี่น้องกับหมูก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเรามาระวังพี่น้องพี่น้องที่กินเนื้อนะครับอย่างบ่าวท้าวนี่ละบอกแกขวางกับพี่น้อง <laughs> เอาคลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแช่บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ